ได้แล้วเนาะ
เพื่อจะได้เที่ยวสงกรานต์อย่างสบายใจ ด้วยความห่วงใยจากศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก
รับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา สิบห้านาฬิกา อวัสดาบุญญานุช ศูนย์ข่าววิทยุกองทัพบก วิทยุเพื่อปวงชน สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงของกองทัพบกนำเสนอสาระข่าวสาร บันเทิง เพื่อความมั่นคง และความปลอดภัยสาธารณะ ต่อไปนี้ขอเชิญรับฟังรายการของทางสถานี FM ONE หนึ่งร้อยสามจุดห้า
ความสุขรวมไว้ในที่เดียว FM ONE หนึ่ง oh three point five.
เอาละค่ะ กลับมานะคะในชั่วโมงนี้ โอ้โฮ เอาล่ะ เราต้องได้สัมภาษณ์แล้วนะคะ เพราะว่ายอมจำนนเลยนะ ชั่วโมงที่แล้วนี่เหตุขัดข้องทางเทคนิคนะคะ ของทางเราเองนะ นี่แก้กันแบบสุดตัวมาก ๆ เลย อย่างที่บอกไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์นะคะกับน้อง BNK โฟร์ตี้เอท กันค่ะ ตอนนี้อยู่ในไลฟ์กันแล้วด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ
พี่เชอร์
สวัสดีค่ะ
<laughs> เปิดไมค์ด้วยพี่เชอร์
พี่เชอร์ปิดใหม่
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่
ได้ยินไหมค
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
ได้ยินค่
เย้
ค่ะ
ะ
เย้ คราว คราวนี้เราได้ยินกันแล้วนะคะ <chuckles>
เย่
หนูได้ยินพี่มานานมากแล้วเอาใจช่วยอยู่ค่ะ
อ้าวให้ <laughs> น้องบอกว่า "โอ้โฮ หนูรอนานมากเลยพี่ ต้อง
ไม่ได้รอ
ขออภัยด้วยนะ ยอมจำนนเลยนะ ด้วยแบบว่าขัดข้องทางเทคนิค" อ้าว ให้น้อง ๆ นะคะ ทักทายคุณผู้ฟัง FM ONE หน่อยค่ะ มีใครกันบ้างเร็ว
สวัสดีค่ะ พวกเรา บี เอ็น เคโฟร์ตี้เอท
บี เอ็น เคโฟร์ตี้เอทค่ะ
ค่ะ เฌอปรางค่ะ
ออนค่ะ
ปันค่ะ
โอเคค่ะ
<laughs>
<chuckles>
ค่ะ
โอเค วันนี้นะคะมีกิจกรรมที่เรียกว่า โอ้โฮ ยิ่งใหญ่มาฝากกันใช่ไหมคะ?
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
นั่นคืองานอะไรคะ?
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท twelve Single General Election ค่ะ
โอ้โฮ ลิลิ้น
เต็มเต็ม
ก็
นี่นี่
เลิศมาก
นี่ลิ้นพันกันใช่ไหม? <chuckles>
อ๋อค่ะเราเป้าหมายกันแต่ว่าระหว่างทางเราคนละเวกันเท่านั้นเองนะคะ
เออ <laughs>
รอลิงหนูมาแล้วหนูหนูเกือบจะไปเลือกตั้งแล้ว
ต้องการบอกงานเดียวกันแหละแต่ว่าอาจจะที่
อันนี้มาชื่อทางการอย่างจัดเต็ม
อยู่เลือกตั้งของนี้จีจ้าพี่เชอร์ชื่อ
<laughs>
ขอบคุณค่ะพี่เชอร์ดีแล้วแล้ว
อ่าคืองาน
อ้าว
General Election ค่ะ หรือเรียกสั้นๆ จี อี ค่ะ หรือถ้าแบบชื่อย่อไปอีกก็คือเลือกตั้งค่ะ
เลือกตั้ง
เลือกตั้ง เออ เลือกตั้งนั่นเอง
ให้แฟนๆ ได้เข้ามาเลือกว่าอยากให้ member ในวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท รวมถึง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท ที่เข้ามาร่วมด้วยในซิงเกิลนี้เนี่ย ใครอยากให้ติดอันดับที่ หนึ่งถึงสิบหก บ้าง แล้วก็ถึง สี่สิบแปด คนเลยที่จะออกซิงเกิลที่ สิบสอง กับในนาม บี เอ็นเค
อืม
โฟร์ตี้เอท ค่ะ
อา เรียกว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ สาม แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ตื่น
เออ
เอ่อ
เต้นมาก
พูดกันไปก่อนแป๊บหนูหาสายชาร์จแป๊บนึงตอนนี้
เออ
ทั้งหมด
<chuckles>
นะคะ
ได้ ไม่เป็นไร
ต่อเลย
ให้แต่ละคน ให้แต่ละคนแบบว่าให้ ให้ทาง member ลองวิเคราะห์ซิว่า เฮ้ย งานในปีเนี้ย สองพันยี่สิบสอง เนี่ย มันจะแบบว่ามีความตื่นเต้นยิ่งใหญ่แตกต่างอลังการยังไงกันบ้าง เออ เนี่ยให้ ให้เฌอปรางลอง ลอง ลองแชร์หน่อยซิ
เชื่อเหรอคะ ก็ปีนี้นะคะคาดว่าน่าจะมีโชว์เล็กๆน้อยๆให้คนได้ได้รับชมกันก่อน ก่อนที่จะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่า opening show อะไรอย่างนี้นิดนึง แล้วก็
อืม
เป็นความตื่นเต้นที่ว่าเรามี member เยอะขึ้น เรามี Gen หนึ่ง
อืม
Gen สอง Gen สาม แล้วก็มี ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท เข้ามาร่วมด้วยนะคะ ก็ member เราเยอะขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็มีถึง สี่สิบแปด อันดับที่จะให้ออกซิงเกิลในซิงเกิลที่
อืม
สิบสอง ที่กำลังจะมาถึงนะคะ รวมถึงความพิเศษต่อไปเพลงหลักมีอะไรคะปัน
ค่ะ ก็เพลงที่ของเซมบัสึนะคะ ก็จะเป็นเพลงที่แบบว่าเป็นเพลง original song ด้วยที่ทางรุ่นพี่ เอ เค บี นะคะ นาจังซังกับ กับยูริซังนะคะ เขาจะเป็นคนแบบว่า produce ให้ คนนึงก็ produce เนื้อเพลง อีกคนนึงก็จะเป็นคน produce ท่าเต้นค่ะ ก็ต้องรอลุ้นกันว่าจะเป็นเพลงแนวไหน
อืม
ท่าเต้นยังไง ชุดยังไง ก็คือจะไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเป็นแบบไหนค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าตื่นเต้นค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะ ปกติของเราเป็นเพลงแปลค่ะ
อ๋อ
อืม
อืม อืม
การที่เพลง
เพราะฉะนั้นนี้ต้องไปติดตามเนาะ แล้วความแตกต่างล่ะคะ ของครั้งที่ หนึ่ง กับครั้งที่ สอง อะ มัน มันแตกต่างกันยังไงที่ผ่านมา เออ
ครั้งที่หนึ่งก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเนอะ แล้วก็ได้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 ในฮอลล์ใหญ่ๆที่แบบเป็นบรรยากาศเต็มที่ก่อนที่จะเป็นโควิดกันเข้ามานะคะ ทำให้ครั้งที่สองจะเป็นรูปแบบครั้งแรกที่เราได้ประกาศผลกันผ่านรูปแบบออนไลน์นะคะ
ออนไลน์
ใช่ก็บรรยากาศเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ ได้ได้อีกแบบหนึ่งคือ member ได้มีอีกหนึ่งสาย call คุยกันนะคะ ถ้าอยู่บนเวทีก็คือไม่ไม่รู้แหละ เกิดอะไรจะเกิดก็เกิดบนเวทีตรงนั้นนะคะ
อื
ตื่นเต้นไหมคะต่างกันไหมสองครั้งของออนเป็นไงต่างไหม
ม
ต่างเพราะอย่างอย่างครั้งแรกคือเรายังมีแบบแฟนๆที่เหมือนแบบ
อืม
เหมือนแบบมันสื่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาครั้งที่สองมันอย่างที่บอกพอโควิดมันทำให้เราแบบมีแค่หน้าจอแล้วก็แบบ call กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอแต่ครั้งที่สามเรากลับกลับมาแล้วเรา
อืม
comeback เรา comeback เป็นเวทีแล้วก็มีคนดูด้วยแล้วก็แบบตอนนี้ก็เปิดให้จับจองที่นั่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมอืม
ยังซื้อบัตรกันได้นะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังเข้า
ใช่
ในฐานะรุ่นพี่ให้กำลังใจน้อง ๆ หน่อยสิ
<laughs>
ขำเลย
วาย รุ่นพี่หนึ่ง
ฮึบฮึบ
<laughs>
คือคือไม่คือเอา
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราได้ทำเต็มที่แล้วอย่างนี้เหรอได้ไหมได้
ใช่คือเอาจริงๆตอนนี้เพื่อนๆเราพี่ๆน้องๆก็ที่ลง
ตรรกะไหม
General Election ตอนนี้ก็เขาก็ซ้อมกันอยู่นะคะนั่นแหละค่ะก็ แต่เราก็เลยเป็นกำลังใจจากที่ไกลๆใช่ที่ไกลๆนั่นแหละก็
อืม ที่ไกล ๆเลยนะ
ใช่ก็ก็เชื่อว่าเพื่อนตั้งใจเต็มที่อยู่แล้วค่ะแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆก็คือแบบมุ่งมั่นตั้งใจมากๆเพื่อแบบคนที่เขารักด้วยนั่นแหละค่ะก็
อืม
ผลสู้สุดใจขาดดิ้นอยู่แล้วค่ะไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ ก็แบบก็ยังรักกันอยู่ดีใช่ค่ะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า
แล้วก็ทุกอย่างจะดำเนินต่อไป
ใช่ใช่มันก็ยังดำเนินต่อไปค่ะใช่
อืม อุ๊ย ผ่านมาครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ให้แบบว่าแต่ละคนแชร์โมเมนต์ของตัวเองสักนิดสักหน่อยดีกว่า เผื่อแบบว่าให้น้อง ๆ ที่เขาแบบว่ารอที่จะขึ้นในครั้งที่ สาม เออ จะได้เตรียมตัวเตรียมใจ เออ ว่าแต่ละคนมีโมเมนต์ยังไง
โมเมนต์เหรอคะ นั่งลุ้นนั่งเกร็งค่ะ <laughs>
มวนท้องหน่อยๆค่ะเพราะว่าหนูเชื่อว่าทุกคนจะต่างจะคาดหวังที่เราจะได้อันดับที่สูงขึ้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันมีอาจจะมีบางคนที่อ่าสมหวังแล้วก็ผิดหวังแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วมันก็อยากให้รักษาจิตใจของตัวเองมากกว่าเพราะว่าออนก็เคยอยู่ในจุดที่อ่าทั้งสมหวังแล้วก็ผิดหวังเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วแฟนๆก็จะเยียวยาจิตใจเราด้วยเหมือนกันค่ะก็คือมันเหมือนแบบสุดท้ายมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ประเมินค่าคุณค่าของเราค่ะอย่าให้สิ่งนี้มาทำให้ชีวิตเราแบบรู้สึกว่าเราด้อยค่าหรือไม่มีคุณค่าสุดท้ายแล้วยังมีคนที่รักเราอยู่อีกเยอะมากๆนี้ค่ะก็อาจจะต้องแบบเชื่อว่าหลังจากเหตุการณ์นี้มันจะต้องมีแบบสภาพจิตใจไม่น่าโอเคกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะเชื่อว่ามันต้องมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างอย่างหนูก็ยังเคยเจอเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วความรักของแฟนคลับจะพาเราผ่านมันไปได้อยู่ดีแล้วก็
อืม อืม
รวมถึงแบบพี่ๆน้องๆในโฟร์เทกรุ๊ปทุกคนด้วยค่ะคือหันไปว่าไงเพื่อนเราเสียใจนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพื่อนก็จะแบบปลอบอะไรอย่างงี้เหมือนกันค่ะก็ก็ทุกคนก็คอยพยุงแล้วก็ช่วยเหลือกันไปค่ะก็อยากให้ครั้งเดียวทำให้เรารู้สึกแบบ upset ในตัวเองอยากไม่อยากให้ตัวเองแบบลดคุณค่าตัวเองเลยค่ะไม่อยากให้คิดอย่างนั้น
อืม เยี่ยมเลย ปันล่ะคะปัน
หนูขอคำถามอีกทีนึง
<laughs>
อะไร
แชร์โมเมนต์ แชร์โมเมนต์ของตัวเองหน่อยเผื่อแบบว่าให้น้อง
อ๋อ
ๆ เขาได้เตรียมตัวเตรียมใจ เออ
สู้ๆนะหนูลูก
<laughs> พูดเป็นคนแก่ใช่
<laughs> พูดได้คำเดียวเพราะว่าเอาจริงแบบว่าแต่ละคนนั้นก็ไม่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะอะไรเงี้ย
อื
อืมก็ก็ก็น่าจะทำได้แค่เป็นกำลังใจให้แหละค่ะแบบว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปแชร์เทคนิคอะไรเพราะมันมันไม่มีเทคนิคมันเป็นเรื่องของแบบว่าเออความรู้สึกล้วนๆเลยแล้วก็เรื่องของแบบว่าของตัวเองเลยกับแล้วก็หลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันไม่รู้จะมีเทคนิคอะไรเลยค่ะมันอยู่ที่ณตอนนั้นเลย
ม อืม
<laughs> ก็ขอให้ขอให้ทุกคนมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ว่าก็ขอให้ทุกคนสมหวังที่ตัวเองตั้งไว้ค่ะ
อืม อืม เฌอปรางค่ะ เฌอปราง
เอ่อมันมีคำถามหนึ่งเมื่อวานแล้วน้องๆเราก็ได้ได้คุยกันก่อนหน้านี้นิดหนึ่ง
อืม
อันหนึ่งที่น่าจะก่อนที่จะขึ้นเวทีนะคะไปเข้าห้องน้ำมาให้เรียบร้อย
<laughs> นานน่าจะนาน
<laughs> พอน้องมาถามเมื่อวานเจอน้องน้องก็ถามพี่เราต้องนั่งอยู่ข้างบนตรงนั้นตลอดเลยเหรอหรือว่าแบบเอ้ยลงไปเข้าห้องน้ำได้ไหมจริงๆก็ลงไปได้แต่ว่าก็ก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยละกันแบบดื่มน้ำห้องน้ำจะมีน้ำมีทิชชู่อะไรให้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นรู้เลยว่าจะเป็นโมเมนต์ที่แบบตื่นเต้นมากๆแบบกดดันแล้วมันจะเกิดชื่อเราจะมาตอนไหนนะอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งสติค่ะ
อืม
แล้วก็กอดกันนะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ยังมีโอกาสอีกเยอะแยะมากมายที่พวกเราจะได้ทำคนที่ได้ก็ดีคนที่ยังไม่ถึงที่ต้องการก็ยังมีโอกาสอื่นๆยังมีอยู่นะคะนี่ก็แบบ
อืม อืม
อืม
นี้เป็นครั้งที่สามแล้วอะไรเงี้ยก็ให้ได้พิสูจน์ตัวเองไป เพราะว่าบางคนที่ดูผลของก่อนๆเนี่ยก็คือบางคนแบบอาจจะไม่เคยติดเลยในครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองมาขึ้นมาสูงมาก
อืม
ครั้งที่สามแบบเฮ้ยขึ้นจะแบบ
เข้า
จะสุดแล้ว
แล้ว
เอออะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันยังมีไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เพราะฉะนั้นก็
ม
ฮึบๆฮึบๆแล้วก็เข้าใจนะคะ เข้าใจทุกคน
โอ้ เยี่ยมเลยนะเชื่อ
เป็นกำลังใจ
เชื่อว่าถ้าเกิดว่ารุ่นน้องฟังอยู่นี่นะคะ น่าจะมีการเตรียมตัว เอ่อ อะไรที่ดีทั้งจิตใจและร่างกาย เข้าห้องน้ำค่ะ เฌอปรางได้กล่าวไว้ <chuckles>
เติมลิปไว้เลยสี่ชั่วโมง
เติมลิปไปด้วย
เติม
เออ
นะคะ
ลิปสิทธิ์ <laughs>
เออ ยาว ๆ ไปเลย เห็นบอกว่า
เออ makeup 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 ต้องเป็น
ครั้งนี้
makeup กันน้ำด้วยนะคะ
อ๋อ กันน้ำยาว
ใช่ของอะไรคะของอะไรคะของอะไรคะ
ๆ
ชูเอมูระได้นะคะเราเล่นนั่นนะคะได้นะคะ
รองพื้นให้
<chuckles> ครั้งนี้เทคโนโลยีพิเศษด้วย ล้ำสมัย ยังไงอะคะ ไหนใครเล่าให้ฟังหน่อย มันล้ำสมัยอะไรยังไงอะ?
คือปกติเราจะมีเว็บไซต์แล้วให้ทุกคนกรอกโค้ดโหวตที่ได้มากับตัวอัลบั้มอ่าซิงเกิลไม่ใช่อ่าซิงเกิลที่
พี่เชื่อเลย
อืม
สิบเอ็ดอ่าหรือว่าก่อนหน้านี้ก็แบบมีใช่ไหมคะ
ใน ในแอปก็มีนะ
ใช่ มีแอปพลิเคชันด้วย แล้วก็หลังจากรอบนี้เนี่ยเปลี่ยนมาคือเราทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้น ก็คือใช้เป็นโทเค็นแทนที่จะเป็นโค้ดโหวตนะคะ เราแค่เอาตัวที่เราซื้อเนี่ย ไม่ต้องมานั่งขูดโค้ดแล้ว คือเอาแค่รหัสมากรอกในในในตัวแอปพลิเคชันใน ไอ แอม โฟร์ตี้เอท เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะได้โทเค็น redeem โทเค็นมา แล้วก็เอาโทเค็นตัวนั้นไปโหวตได้เลย ซึ่งโทเค็นเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ใช้ได้ในอนาคตด้วยนะคะ หรือว่าใช้ตอนไหนกิจกรรมอื่นๆที่จะเกิดขึ้นกับ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ก็จะใช้ผ่านแอปพลิเคชัน ไอ แอม โฟร์ตี้เอท และตัวโทเค็นนี้ที่พิเศษก็คือมันอยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนที่เราทาง Token X เข้ามาช่วยพัฒนาแล้วก็ดูแลให้ระบบให้กับพวกเราหลังบ้าน เพราะฉะนั้นความโปร่งใสแล้วก็สามารถติดตามได้เนี่ยก็ไปดูเรียลไทม์ได้ว่าเกิดการใช้งานโทเค็นประมาณไหนได้ค่ะ
อ๋อ อุ๊ย ดีงามอะ คือดูไฮเทคจริง ๆ ด้วยอะ คือต้อง ต้อง ต้องผ่านทางแอปใช่ไหมคะ เฌอปราง แล้วก็ต้องใช้ Token ในการร่วมโหวต อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ?
ถ้าปกติมันจะเป็นแบบต้องมานั่งขูดทีละใบพันกว่าโหวตหมื่นกว่าโหวตเนี่ยก็แบบโอ๊ยตายแล้วต้องค่อยมานั่งนั่งกรอกแบบพิมพ์พิมพ์อันนี้ก็คือแบบไม่ต้องแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวตัวความปลอดภัยความไม่ต้องแล้วเนี่ยแต่ความปลอดภัยก็คือเราชัดเจนแล้วก็มีสามารถติดตามได้ค่ะ
ตายแล้ว อืม อ๋อ ดูแบบ real time ได้เลย เกี่ยวกับผลโหวต
แฟนคลับก็จะแบบเอ๊ะกระเป๋าตังค์คนนี้คือของใครนะคือโอ้โหเยอะมากหลายโทเค็นอะไรอย่างเงี้ย
ใครโหวตเข้ามาเยอะนะอะไรนะใครอ่ะ
แบบโหวตให้เมมคนเดียวหรือเปล่าเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ มีการใช้
ไม่ได้
เออ
งานโทเค็นไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมีมีบอก
อา
ใช่
แล้วคืออย่างงี้ คือคนทั่วไปก็สามารถร่วมโหวต อะไรอย่างงี้ ได้เลยใช่ไหมคะ?
โหวตได้เลยค่ะ เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชันใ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 น iPad มือถือใน iOS Android ของทุกคนก็คือแอปพลิเคชัน I am โฟร์ รวมถึงแอปพลิเคชัน Shopee นะคะ เพราะว่าเราจะซื้อสินค้ากันผ่าน Shopee นั่นเองค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นต้องรีบ ใครยังไม่มีแอปรีบไปโหลดเลยทั้งแอปของ โฟร์ตี้เอท นะคะ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็แอป Shopee แล้วก็ทำการโหวตผ่านเนาะ ทางแอปทั้ง สอง อันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจของ
โอเคค่ะ
บี เอ็น เค โฟร์ หรือว่า บี เอ็น เค โฟร์ Token ได้ค่ะ
อื้อฮือ อ้าว งานนี้วันไหนนะ วันไหนนะ?
พรุ่งนี้
<laughs>
พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้จะเริ่มประมาณกี่โมงยังไงคะ?
บ่ายสองค่ะ บ่ายสองเริ่มไลฟ์ค่ะ แล้วก็บ่ายสองครึ่งเนี่ยก็จะมีการพูดคุยเป็น Special Talk ค่ะ แล้วก็บ่ายสามคืองานเริ่มค่ะ จะเป็นงานแบบตัวอีเวนต์หลัก เริ่มค่ะ
อืม
ซึ่งก็ดูผ่านไลฟ์ได้ทาง YouTube ของ บี เอ็น เค โฟร์ เนอะ
ใช่ค่ะ
อืม โอ้โฮ นับถอยหลังแล้วล่ะ เชื่อว่ารุ่นน้องหลายคนนะ น่าจะแบบ ว่า ตื่นเต้นหายใจไม่ทั่วท้องคืนนี้นอนไม่หลับ อ้าว ให้แต่ละคนนะคะบอกเลยฝากถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้แล้ว รวมถึงให้กำลังใจน้อง ๆ ด้วยค่ะ
อ่อนไหมคะอ่อนก่อนไหมคะ ใจได้
อา น้อง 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 น้องออนก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ทำใจให้สบายค่ะ มันจะทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคน เป็นวันที่สมหวังแล้วเป็นวังเป็นเป็นวังเลยค่ะ <laughs> เป็นวันที่ไม่ว่าจะอะไรจะจะเกิดขึ้นสุดท้ายเรายังเป็น อ่า โฟร์ตี้ Group Thailand อยู่ดีนะคะ อุ๊ยเหมือนแบบสมมงวะ
<laughs> รุ่นพี่ที่แท้ทรู
เหมือนเวที นั่นแหละค่ะแล้วก็มาพวกเราได้ในวันอาทิตย์ด้วยค่ะ
อาน้อง
มีไฮทัชด้วยนี่ค่ะ
อืม ปันค่ะ
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ พรุ่งนี้ก็มีดูได้ผ่านทางไลฟ์ค่ะ ก็จะมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ก็ได้ หรือว่ามีแฮชแท็กด้วยนะคะ
อืม
แฮชแท็ก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท twelve single election ไม่ใช่ หนู หนูเปิดอันนึง
Third
<laughs>
เติร์ดเติร์ดเลย
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท
แล้วก็ final
เออ something final
underscore final
อ่านี่เจอแล้วค่ะ
ก็ final จำได้ที่ทำ
บีเอ็น เค hashtag บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท twelve single จี อี underscore final นะคะ ก็ไปพูดคุยกันในนั้นได้ค่ะ คิดว่าก็น่าจะ น่าจะมีคนไปพูดคุยกันเยอะ แล้วก็น่าจะมีไปอัปเดตว่าตอนนี้ใครอันดับเท่าไหร่แล้ว หนูเชื่อว่าน่าจะมีแน่นอนค่ะ ก็ไปพูดคุยผ่าน
เทรนโลก
อา
ผ่านแท็กมันได้
เทรนโลกแน่ๆนี้บอก
<laughs>
โอเค อา เฌอปรางปิดท้ายให้หน่อย
ครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ love love member ทุกๆท่าน แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกๆคนที่เอ่อเข้ามาร่วมกิจกรรมนี้กันนะคะ กับทาง บี เอ็น เค โฟร์ ของพวกเราก็ดีใจมากๆนะคะ แล้วก็ฝากน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ พวกเราก็เต็มที่เนอะถึงถึงแม้จะไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนี้ แต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้อยู่เสมอรวมถึงจะทำงานค่ะเอ่อเขาเรียกว่าใน position นี้อย่างเต็มที่ต่อไปแน่นอนค่ะดังนั้นฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเฌอปราง
เออ
ปัน แล้วก็ออนด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
ติดตามกันได้พรุ่งนี้เลยนะคะ กับกิจกรรมนี้ค่ะ วันนี้ขอบคุณทั้งสมาชิกทั้ง สาม คนมาก ๆ เลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ทำไมหนู หน้าพี่ออน
FM ONE ร้อยสามจุดห้า
พี่เชอร์ทำแล้วคน
Leave เลยไหม Leave เลยไหมคะ
เดี๋ยว
เหรอ
โอเคไหมคะ?